ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee เอ็กอีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้คือลง base makeup มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้จะมาแต่งตาให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เห็นรูปปกกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะมารีวิวอายแชโดว์ที่แบบน่ารักมากๆเลย ซื้อเพราะความน่ารักก็คือ อันนี้เลยค่ะ ชวิง อันนี้คือ Eye Palette นะคะ จากแบรนด์ mackandy นั่นเองนะคะ อันนี้คือ Kitchen Nine Color Smooth Eyeshadow นั่นเองนะคะ เบอร์ที่ปามซื้อมาคือเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ก็จะเป็นน้องเหมียวคนนี้นั่นเองนะคะ น้องเขาน่ารักมากนะคะ ตัวนี้ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปามจะขึ้นราคาให้ดูว่าน้องเขาจริงๆอะราคาเท่าไหร่นะคะ คือพันอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเห็นบ่อยๆนะคะ มันน่ารักดีตัวสีเทาตาสีเหลืองนะคะ ด้านในก็จะเป็นน้องเขาแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เปิดออกมาเราเจอกับกระจกนะคะ ซึ่งกระจกคุณภาพดีเลย แล้วก็มีแผ่นรองมาให้เป็นรูปน้องเหมียวแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็นี่เลยอายแชโดว์ทั้งหมด เก้า สีเป็นโทนน้ำตาลนะคะ เป็นโทนแบบ neutral โทนธรรมชาติใช้ได้นะคะ smoky eye ได้อะไรเงี้ย แล้วก็พิเศษตรงที่เนี่ยมันมีปั๊มความเท้าเมวเท้าเหมียวนะคะ ซึ่งตอนที่บัมใช้นะบัมใช้ข้างๆอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าเกิด swatch หรือปาดไปเนี่ย ก็คือน้องเท้าก็น้อง อุ้งเท้าเขาเนี่ยก็จะแบบเลือนๆหายไป ซึ่งมันแบบทำใจไม่ได้จริงๆนะคะเดี๋ยวขึ้นสี swatch ให้ดูนะคะ สีค่อนข้างที่จะมีความแบบชัดเจนอยู่นะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูกัน ก็จะเป็นลุคเหมือนแบบ smoky หน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาก็แต่งเบาๆกันค่อนข้างจะเยอะ อาจจะมีแทรกคลิปแบบว่าที่เป็นแบบว่า หนักๆในคลิปที่พากไปแต่งไป อันนั้นก็คือเป็น smoky eye นะคะ ลุคนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่พากไปแต่งไปได้เลยนะคะ ก็เป็น smoky eye ที่สวยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมา smoky eye สีน้ำตาลเผื่อคนที่แบบชอบคัดเบ้า ชอบแบบสีน้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะไปไปดูกันเลยดีกว่า คือในนี้นะคะเขาจะมี shimmer อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันนะคะ สี่ช่องแล้วก็อีก ห้า ช่องเป็นเนื้อ matte ซึ่งแบบว่าสีที่เขาเลือกมาทั้ง shimmer และ matte เนี่ยเป็นสีที่เหมือนแบบคุมโทนอะใช้ได้แบบ everyday look ใช้ได้ party look คือบางที everyday look เราก็จะใช้เทือกๆเนี้ยโทนๆเนี้ยเนาะประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าจะไป party look ก็ช่วงประมาณเนี้ยคือเหมือนแบบเขาคิดคอร์สสีอะไรมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็รู้สึกเออโอเคเลยนะคะ ลืมเลยค่ะปั๊มขอลงเหมือนแบบว่าคอนซีลเลอร์ที่เปลือกตานิดนึง ซึ่งอันเนี้ยดีมาก อันนี้คือของ Art Skin Matte by Original นะคะ Bye Bye Under Eye Concealer นะคะ ซึ่งซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ อันเนี้ยคือไม่ได้คาดหวังซื้อมาเพราะมันถูกนะคะ ยี่สิบ บาทเอง แต่ว่ามีวันหนึ่งเอามาลงเป็น base นะคะ ที่ใต้ตา ไอ้ที่ไม่ใช่ดิ ที่เปลือกตา แล้วอายแชโดว์แม่งติดแบบ โอ้โห ติดทนดีมากเลย เอ้ย มันดีอะของมันดีโดยที่แบบว่า เราก็ค้นพบแบบงงๆเลยนะ อันนี้ซื้อที่ร้านคุณโสภิดานะคะ ซึ่ง ไม่รู้มีขายแล้วหรือเปล่า เขาซื้อมานานแล้ว คิดว่าไม่มีขายแล้วนะ แรกที่เราจะลงมาขอลงเป็นสีแบบเนื้อเนื้อไข่ไข่อันนี้ก่อนนะคะ เพื่อเซตตัว เอ่อ คอนซีลเลอร์นะคะ แต่จริงๆมันออกมีความน้ำตาลนิดๆนะ แต่ก็ลงเซตไปก่อนนะคะ ทั่วเบ้าไปเลย สีที่สองที่จะลงค่ะ ขอเป็นคัดเบ้าไปเลยนะคะ สีหัวใจตรงกลางนะคะ มันจะออกเป็นสีเหมือนแบบโอวัลตินนิดนึงนะคะ สีประมาณนี้ มันติดแปรงค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะก็เคาะออกนะคะ เสร็จแล้วก็คัดเบ้าเลยนะคะ หาเบ้าให้เจอโดยการที่กดลงไปอย่างนี้ กดลงไปก่อนเห็นปะเห็นเบ้าเลยยังนะคะ พอเห็นแล้วก็คัดเลยค่ะ บางคนเหมือนหาเบ้าไม่เจอ คัดไปก่อน สีค่อนข้างที่จะชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่าเราลงเหมือนแบบเบสที่เป็นคอนซีลเลอร์ไปด้วยนะคะ จะลงเป็น shape กลม shape V cat eye อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยแต่วันนี้ก็เราจะลงตาม shape ที่ถนัดก็คือ shape กลมนั่นเองนะคะ ลงช่วงเบ้าตาตรงนี้แล้วก็ค่อยๆไหลๆเกลี่ยๆขึ้นไปสูงๆ อืมได้เบ้าที่แบบชัดเจนมาแล้วนะ ก็เป็นสีเหมือนแบบน้ำตาลอมส้มๆนิดนึง แต่ก็ไม่เชิงว่าส้มจ๋านะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้เป็นสีอันนี้นะคะ เพราะวันนี้เราจะ smoky เนาะ ก็จะใช้สีนี้มันจะมีติดความแบบว่า shimmer นิดนึง แล้วอันนี้มันจะเป็นสีออกน้ำตาลที่มันจะมีความม่วงๆนิดนึงนะ ก็จะลงจิ้มลงไปที่เบ้าตานะคะ แล้วก็คัดเข้าไปอีกนะคะ เมื่อกี้เราฟุ้งสูงนะคะ รอบนี้เราจะไม่ฟุ้งขนาดนั้น เราจะลงต่ำกว่านะคะ แล้วก็ค่อยๆวนๆเกลี่ยๆนะคะ เนี่ยยังเหลือเหมือนตรงกลางไว้นะคะ เหลือพื้นที่ตรงกลางไว้ และพื้นที่เมื่อกี้ที่เราเว้นว่างไว้ก็คือใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ วนๆลงไป ลึกขึ้นแล้วนะ วุ้ย ดูเป็นแบบใสฟรอแล้วนะคะ ยังยังไม่พอนะ ก็จะเพิ่มสีอันนี้ลงไปนะคะ เป็นอุ้งเท้าเหมียวอีกอันนึง ซึ่งจะมีความเข้มมากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็จะลงจิ้มลงไปอีกเหมือนเดิม แล้วก็ลงเฉพาะช่วงเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าไง รอยพับเปลือกตาค่ะ วนซ้ายวนขวาช่วงแค่รอยพับเปลือกตาพอ ให้มันมีความแบบเอ้ยชัดเจนขึ้นนะคะ คือในณจุดนี้จะใช้แปรงที่มีความเล็กลงก็ได้นะ แต่ว่าบามชอบใช้แปรงเดียวนะ เห็นปะ จะเห็นเลยว่าฝั่งนี้มันจะดูลึกขึ้นนะคะ ดูแบบเฮ้ยมีเบ้าขึ้นมาชัดเจนขึ้นนะ พอได้เบ้าที่ชัดเจนอย่างนี้แล้วนะคะ ตรงกลางมันก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Art Skin เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเหมือนแบบว่า เอ่อ ให้สีที่เราจะลงเนี่ยมันชัดขึ้นนะคะ เฉพาะตรงกลางพอนะ แล้ว Art Skin คือ pigment สีแน่นแน่นนะ ยี่สิบบาททำไมมันดีอะไรอย่างนี้วะนี่งง แล้วปามก็ใช้สีออกแนวแชมเปญนะคะ ทองทองตรงนี้นะคะ จะลงช่วงกลางเปลือกตานะคะ เฉพาะกลางเปลือกตาเท่านั้นนะจ๊ะ แบบนี้เลย แล้วก็แตะสีสีนี้นะคะ เพิ่มย้ำลงไปช่วงปลายหางตา ค่อยๆเกลี่ยให้ตัวที่เราลงอ่ะ มัน มัน smooth กับสีอื่นๆมากขึ้นนะ ด้านบนเราพอแล้วนะคะ มาลงที่ด้านล่างบ้าง เราใช้เป็นสีตรงกลางคือสีหัวรูปหัวใจอันนี้นะคะ กับแปรงที่มีลักษณะเล็กๆแบนๆหน่อยนะคะ ก็จะลง ปลายหางตานะ แล้วค่อยๆเกลี่ยเข้ามา สีอันนี้ค่ะที่เป็นเท้าแมวนะคะ ลงช่วงปลายหางตาอย่างเดียว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเข้ม คือสังเกตเลยว่าเนี่ยลงขนาดนี้ fall out ไม่มีเลยนะคะ แล้วฝุ่นบนตัวแผ่นก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะ น้อยกว่าโกโกเทลอีกอะที่เราแต่งหน้าไปคาเฟ่นะ น้อยกว่าโกโกเทลมากเลย คือช่วงแรกๆเนี่ย mackandy อาจจะยังทำอายแชโดว์ไม่ค่อยดีนะ ช่วงแรกๆที่มันใช้ช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่เขาออกอะแต่หลังๆเหมือนแบบเขาปรับนู่นปรับนี่ให้มันดีขึ้นแปลว่ามันเป็นแบรนด์ที่เก๋เลยนะ หัวตานะคะมันใช้กับน้องเท้าเหมียวอันนี้นะคะ จะเป็นสีแบบทองๆหน่อยนะคะ ลงไปเลยที่หัวตา เปิดเนตรของเรากรีดอายไลเนอร์กันขาววันนี้ก็คงจะวิงนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นอ่าวอร์ดวอร์ดนะคะ Black Eye Cool Black Eyeliner ที่ยังหาซื้อใหม่ไม่ได้อยากได้จริงๆ มันดีมากๆเลย กรีดตามปกติที่กรีดได้เลยนะคะ อืมกรีดตามประมาณนี้นะคะ มันจะวิงประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกรีดตาให้เท่ากัน เขียนคิ้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำส่วนอื่นให้ดูกันต่อนะคะ โอเคค่ะ ก็เขียนคิ้วนะคะ กรีดอายไลเนอร์ติดขนตาปลอม นานมากนะ <laughs> นานมาก เดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เหลือกันนะคะ จริงๆเนี่ย แก้มเนี่ยลงเหมือนลิปสติกไว้แล้วนะคะ ปามจะใช้เป็นโฮโจนะคะ three dimensional shape อันนี้นะคะ เอ่อ น่าจะมีสีเดียวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ก็ใช้ปัดแก้มอันนี้นะคะ กับแปรงอันนี้เป็นของ Real Technique นะคะ ก็จะปัดช่วง เอ่อ ปลายปลายหางตานะคะ สีแน่นๆนะ คือปาล์มเนี่ยไม่ได้ลงแป้งนะคะ ใช้รองพื้นของ เอ่อ โอ ดี บี โอ Happy Soft Foundation อันนี้นะคะ ก็คือจะทำการรีวิวนั่นแหละ ไม่ได้ลงแป้งแล้วปาล์มรู้สึกผิวสวยเนาะ ก็ใช้ไฮไลท์ที่เขามีให้นะคะ ลงเพิ่ม contour ก็ palette นี้เลยค่ะ อันนี้ชอบตรงที่ว่ามันเป็น contour สี สีเทาอะค่ะ ไม่ใช่สีแบบว่าน้ำตาลแดงอะไรเงี้ย มันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูเป็นแบบแสงและเงา แต่ว่าในลุคนี้ เออมันเป็นธรรมชาติไม่ได้แล้วนะคะ shading จมูกด้วยนี้แหละนะจ๊ะ วันนี้จะเอาเล็กแค่ไหนล่ะ รู้สึกว่าสีไฮไลท์มันไม่แน่นปามหยิบอันนี้ดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นเกลล่าสนะคะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์แบบสายฝอนิดนึงนะคะ มันน่าจะพุ่งมากกว่าไอตัวหัวโจ โอ้นี่แหละ แบบนี้แหละที่เราต้องการนะคะ เราต้องการความพุ่งแบบนี้เลย เพราะว่า เรามาสายฝอคัดเบ้า cut crease อะไรขนาดนี้ จะเบามันก็ไม่น่าใช่เนาะทุกคน ลิปสติกก็คงจะเป็นเดิมๆเนาะ พวกแบบว่า อันเนี้ย <laughs> ที่ใช้ก็คือ Imagic นั่นเองนะคะ มันปามีเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่ง แต่ว่าจะเลือกเป็นเบอร์สี่นะ เพราะว่ามันจะออกอ่าความนูดน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าเบอร์หนึ่งมันจะมีความติดชมพูเป็นความพีชพีชไปหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็แต่งตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคลุคนี้เป็น smoky eye นะคะ ซึ่งชอบมากแต่รู้สึกว่าเหมือนแต่งตาไม่เท่ากันเหมือนข้างนี้สูงกว่านะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าลุคนี้คือชอบมากนะคะ ก็ใช้อายแชโดว์จาก mackandy นั่นเองนะคะน้องเหมียวที่น่ารักของเราตัวนี้น่าจะราคาแพงอยู่นะคะ ก็เขาให้มาเก้าสีเป็นโทนน้ำตาลหมดเลยนะคะ ก็แต่งง่ายมาก คือโทนน้ำตาลเนี่ยปามรู้สึกว่าทุกคนเหมือนแบบทุกคนคนที่เริ่มแต่งหน้าต้องมีโทนน้ำตาลนะคะ ถ้าใครเหมือนแบบเพิ่งเข้ามาดูchannel แล้วเพิ่งเริ่มแต่งตาก็คือแนะนำเป็น palette นี้เลย เพราะว่ามันมีเก้าช่องมันคุ้มมากๆนะคะ ทั้งสี shimmer สีเนื้อ matte คือมีความชัดเจนค่อนข้างที่เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ให้มาหมดเลยนะ คือเหมือนแบบสี base สี cut เบ้า สีแบบว่า transition color เลยสี shimmer อะไรเงี้ยสวยหมด แล้วก็คือใช้ได้ใน everyday look แล้วก็ party look ได้เลย อันนั้นลุคเนี้ยก็ไป party look แต่ว่าจะแต่งลุคนี้ไป everyday look ก็ไม่ว่านะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ คือสำหรับตัวปาล์มนะ ปาล์มใช้ทั้งแบบที่มี Eye Base ก็คือตัว Concealer ของ Art Skin กับตัวที่ไม่มีแบบ Eye Primer หรือว่า Eye Base อะไรเลยอยู่บนเปลือกตานะคะ ถ้าไม่มี Eye Base บอกเลยว่าประมาณ สาม ชั่วโมงก็หายไปเลยอะหายหายไปเลยสำหรับวันที่แต่งหน้าแบบน้อยๆนะ ลงสีแบบเบาๆอ่ะหายไปเลย หายไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ แล้วก็ตกร่องด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดมี Eye Primer Eye Base เนี่ย สีมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วอยู่ติดทนไปได้ทั้งวันตลอดทั้งวันนะคะ รวมถึงไม่มีการ crease ด้วยนะคะ ก็คือฉะนั้นตัวนี้แนะนำว่าควรจะมี Eye Primer ถ้าไม่มี Eye Primer จริงๆก็ใช้เป็น Concealer ก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้ในปริมาณที่น้อยนะ เพราะว่า Concealer มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหมือนแบบ Eye Primer นะคะ ก็ควรจะใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ ส่วนตัวใช้แล้วชอบไหมค่อนข้างชอบ เพราะว่าเป็นสีโทนน้ำตาลที่ช่วงนี้ปามอิน เพราะว่าแต่ก่อนเนาะปามก็จะอินสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ย แต่ว่ายังอินอยู่นะคะสำหรับโทนโทนนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็เหมือนมีความอินความน้ำตาลขึ้นมา แล้วน้ำตาลมันแต่งง่ายแต่งได้ทุกๆวันเลยนะคะ หยิบสีไหนลงสีเดียวลงสองสีเกลี่ยๆก็คือออกจากบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ palette นี้คุ้มไหมคุ้มอ่ะ คุ้มมาตั้งตั้งแต่ความเป็นแมวแล้ว เพราะว่าเราเป็นทาสแมวนั่นเองนะคะ ก็คุ้มตั้งแต่ความเป็นแมวแล้วคือชอบมาก แล้วก็ความน่ารักคือข้างนอกมันก็น่ารัก ข้างในยังทำน่ารัก สีชัดเจน pigment แน่น เกลี่ยง่าย ที่สำคัญ fall out ไม่มีเลย อย่างที่ทุกคนเห็นว่า fall out มันมันไม่มันไม่ร่วงเลย คือปาล์มตอนที่แต่งตาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ลงแป้งนะคะ เนี่ยไม่ได้ลงแป้ง มันไม่ มันไม่ได้หลุดออกมาช่วงแบบว่าใต้ตาอะไรใด ๆ เลยอาจเพราะว่า คืออาจจะเพราะว่าปาล์มเคาะด้วย แต่ว่าในความรู้สึกของปาล์มอะปาล์มรู้สึกว่าตัวเนี้ยมีฝุ่นน้อยกว่าโกโกเทลที่ปาล์มแต่งไปคาเฟ่อีก อันนั้นคือฝุ่นบานตะไทยเลย แต่ว่าเนี้ยฝุ่นน้อย แล้วก็สีชัด คือความเป็นแป้งมันไม่ได้เยอะเท่าโกโกเทล ตัวนี้คือ G นะคะ ราคาร้อยกว่าบาทมั้งปาล์มไม่แน่ใจมันซื้อที่ร้านคุณหน่อย เรามันจะขึ้นลิงก์รูปร้านให้ดูนะคะ นี่ค่ะสามารถซื้อได้ที่ร้านคุณหน่อยเลยนะคะ คลิกไปสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลองแต่งลุคนี้ ลองแบบแต่งแล้วก็ เฮ้ย ถ้าใครแต่งแล้วก็แท็กมาใน ไอ จี เราก็ได้นะคะ อยากรู้ว่าทุกคนจะแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของเราแต่งตาไม่เท่ากันนะจ๊ะ <laughs> โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ปามด้วย รวมถึงกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือว่า IG at Pamalee ด้วยเช่นกันนะคะ อยากให้ปามรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ จะลองดูก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าสนใจนะ ถ้าไม่สนใจก็ข้ามไปก็ได้กันนะ <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย